สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องปุ๋ย พาพี่น้องมานาครับมาดูข้าว เป็นข้าวนาหวานนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ทางภาคอีสานจะหว่านเป็น ดินแห้งนะครับเขาเรียกว่าหว่านนาแห้ง นะครับ หว่านรอฝน มาดูน้ำครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างหนักครับ มาดูน้ำว่าจะใส่ปุ๋ย มาคุยเรื่องปุ๋ยครับ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยไนโตรเจน สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ข้อดีข้อด้อยข้อเสีย ของปุ๋ยยูเรีย สำหรับพี่น้องที่จะใส่ให้กับพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว สวน ไร่นะครับพืชไร่พืชสวน ใส่ให้นาข้าวได้ทั้งนั้นนะครับ ใส่ให้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับ คุยกันว่า มันใส่ช่วงไหน มันถึงจะเหมาะสม มันถึงจะได้ประสิทธิภาพ มากที่สุดนะครับ สำหรับปุ๋ยยูเรีย หลายๆท่านเนี่ย อาจจะรู้จักกันดีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะรู้จักเฉพาะข้อดีของปุ๋ยยูเรียนะครับ แต่ข้อเสียข้อด้อยเนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายท่าน อาจจะยังไม่รู้หรือรู้ นะครับแต่ก็ อาจจะรู้ ไม่มากเท่าที่ควร เดี๋ยวผมจะมาคุยเล่าสู่กันฟังนะครับ ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องปุ๋ยยูเรีย สี่หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย เอาข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีของปุ๋ยยูเรีย หนึ่งเลยครับ ทำให้ใบทำให้พืชของเราเนี่ย เขียวนะครับ โตไว นะ ใส่ปุ๊บเนี่ย พืชจะได้กินไวได้กินทันทีนะครับ ไม่รอนานเหมือนสูตรอื่น นี่คือข้อดีนะครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ย จะไปกระตุ้น นะครับ ทำให้ต้นลำต้นเนี่ย โตไว ใบเขียว นะครับ ยืนต้นได้ไว ไม่ว่าจะใส่ให้กับพืชชนิดไหนนะครับ แต่ การใส่ที่มันได้ผลมากที่สุดเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วปุ๋ยยูเรีย เราจะต้องใส่ช่วงแรกๆของพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนพืชไร่หรือนาข้าวก็แล้วแต่ คือใส่ช่วงแรกนะครับ ใส่กระตุ้น เร่งการเจริญเติบโตนะครับ เร่งต้นเร่งเขียว ใส่ช่วงแรกพอนะครับ คือถ้าเราใส่ไปนานๆใส่ไปหลายครั้งเนี่ย ไม่ดีครับ อ่าผมบอกเลย มันจะงามมันจะเขียวก็จริง แต่มันจะทำให้พืชของเราเนี่ย อ่อนแอนะครับ เพราะว่าปุ๋ยยูเรีย เขามีแค่สูตรเดียวครับ คือสูตรไนโตรเจนนี่แหละ อ่า สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เขาจะไม่มีสูตรอื่นมาปะปนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ผสมกับสูตรอื่น ไม่ได้ผสมกับปุ๋ยชนิดอื่นนะครับ เราใส่เฉพาะช่วงแรกๆที่เราปลูกพืชหรือถ้าเป็นนาข้าวก็ช่วงแรกนะครับ ช่วงเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้ผสมสูตรอื่นนะนะครับ หรือถ้าจะให้ดีเนี่ย ท่านจะผสมกับสูตรอื่นก็ได้นะครับ จะเป็นการดีมากๆ สูตรที่มีโพแทสเซียม สูตรที่มีฟอสฟอรัสนะครับ เพราะว่ายูเรียไม่ได้มีส่วนที่จะไปทำให้พืชของเราเนี่ยผลิดดอกออกผลติดดอกติดผลนะครับ ไม่มีส่วนตรงนั้น จะมีส่วนเฉพาะไปเร่งต้นเร่งใบนะครับทำให้พืชของเราเนี่ยโตไวเขียวนะครับ ทันใจหลังจากที่เราหว่านไปเนี่ยก็ไม่เกินสามวันครับ มาดูเขียวพรึบ ข้อเสียคืออย่าใส่เยอะนะครับ ถ้าเราใส่เยอะเนี่ย พืชของเราอาจจะใบไหม้ได้นะครับข้อแรกข้อที่สอง ถ้าใบไม่นะครับ มันไม่เปื่อยเนี่ย มันไม่ไหม้ พืชมันก็จะเขียวเกินนะครับจำพวกแมลงต่างๆ โรคต่างๆ มันก็จะมาลงที่พืชของเรานะครับ ใส่แค่บางๆ หว่านบางๆนะครับ ช่วงแรกๆ การที่เราปลูกพืชใหม่ๆนะครับ พอหลังจากนั้น แล้วเราค่อยมาใส่สูตรตัวอื่นนะครับ สูตรที่เขามีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัสนะครับ จะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะครับ ขอให้มีตัวหลักเนี่ยปุ๋ยหลักแม่ปุ๋ยหลักสามธาตุนะครับ มีไนโตรเจน มีฟอสฟอรัส มีโพแทสเซียมนะครับ ปุ๋ยที่มาทำให้พืชของเราเนี่ยผลิตดอกออกผลจริงๆสองสูตรครับ ก็จะเป็นสูตรฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสก็จะมาทำเร่งกระบวนการเจริญเติบโตตั้งแต่รากมายันต้นยันใบ เร่งกระบวนการให้พืชเนี่ยติดดอกนะครับ ส่วนโพแทสเซียมเนี่ย ตัวนี้แหละครับ เป็นสูตรที่สำคัญมากๆสำหรับพืชไม้ผล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว พืชผลไม้ต่างๆนะครับ ตัวท้ายสูงตัวนี้แหละครับ จะเป็นตัวไปผลิตดอกผลิตผล เพิ่มแป้งเพิ่มรสชาติเพิ่มน้ำตาล ให้กับพืชของพี่น้องนะครับ ให้กับผลไม้ให้กับพืชผักต่างๆที่มีผล นะครับ เนี่ย หลักๆสองสูตรนะครับ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปุ๋ยยูเรีย ใส่ช่วงแรกๆก็พอนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้น ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย หรือ พืช ใกล้ที่จะผลิดอกออกผลเขาไม่ต้องการแล้วครับยูเรีย เขาจะต้องการฟอสฟอรัสเขาจะต้องการโพแทสเซียม เพื่อที่จะมาผลิตดอกออกผลนะครับ ให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นพืชสวนพืชไร่หรือนาข้าวก็แล้วแต่ นะนี่คือ ข้อดีข้อด้อยข้อเสียของปุ๋ยยูเรียนะครับ ส่วนถามว่าสูตร โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสเนี่ยมีข้อเสียไหม แทบจะไม่มีนะครับ ปุ๋ยสองสูตรนี้ แต่ปุ๋ยยูเรียเนี่ยมีแน่นอนครับ คือโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรของเรา จะใส่เฉพาะช่วงแรกๆที่ปลูกพืชนะครับ หรือช่วงอื่นๆก็อาจจะมีใส่บ้างแต่ใส่แต่น้อย และใส่ผสมกับสูตรอื่นนะครับ มันถึงจะได้ผลมากๆสำหรับปุ๋ยยูเรียนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม บ่าวต้นเกษตรชาวบ้านหรือบ่าวต้นเดอะซีรีส์คนเดิมครับขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จในการทำเกษตรทุกชนิดนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ